ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน ตั้งแต่เช้าขึ้นมาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวให้ต่อเนื่องกันสักนิดแล้วหรือยัง ถ้าอย่างก็เริ่มเถอะนะเพียงแค่สร้างกับเริ่ม พยายามฝึกให้เกิดความเคยชิน ตั้งแต่ตื่นขึ้นตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ยืนเดินนั่งนอนให้เป็นแค่เพียงอิริยาบถ รู้จักลักษณะของคำว่ารู้ตัวอยู่ปัจจุบันคือทุกขณะลมหายใจเข้าออกสัมผัสความรู้สึกรับรู้ เวลาลมสัมผัสปลายจมูกของเรา นั่นแหละเขาเรียกว่าสติ ถ้ารู้ทั้งเวลาเข้าเวลาออกก็เรียกว่าสัมปชัญญะ เพียงแค่รู้ตัวทั่วพร้อมยังไม่เพียงพอ เราต้องรู้ให้ต่อเนื่องให้ยาว แล้วก็รู้ เท่ารู้ทันการเกิดของวิญญาณในกายของเราการเกิดของวิญญาณในขันธ์ห้าของเราหรือว่าตัวใจ อาการของใจซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรมด้วยกัน แล้วก็รู้นามกายของเราในส่วนรูป ไอ้ส่วนนามความเกิดความดับของวิญญาณของอาการของวิญญาณตรงนั้นแหละ ถ้าไม่เกิดไม่หลง เขาเกิดมานานเขาหลงมานาน เราจะไป อบรมไปแยกไปคลายเขาได้ก็ต้องสร้างกำลังสติ สร้างตบะสร้างบารมีให้แรงกล้าสร้าง ตบะบารมีตั้งแต่ศรัทธาความเชื่อมั่นในพระรัตนตรัย เชื่อบุญเชื่อบาปเชื่อกรรม แล้วก็ เจริญสติ ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงเอาไปใช้เอาไปสังเกต ให้เห็นลักษณะการเกิดอาการของการเกิดของวิญญาณในกายของเราการเกิดของความคิดอารมณ์ต่างๆว่าตัวใจหรือตัววิญญาณเข้าไปรวมไปร่วมได้อย่างไร จนแยกได้คลายได้ตามดูเห็นเหตุเห็นผลได้ ชี้เหตุชี้ผล ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาจนกระทั่งเรานอนหลับจนกระทั่งเราหมดลมหายใจนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องทำความเข้าใจเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้ชีวิตของเราแนวทางนั้นมีมานานมีมานานแล้วตั้งแต่พระพุทธองค์ได้ได้ค้นพบออกมาเปิดเผย แล้วก็เอามาจำแนกแจกแจงว่าดำเนินอย่างนี้ทำอย่างนี้ ท่านสอนเรื่องอะไรเราก็ลองพยายาม น้อมนำมาปฏิบัติให้ปรากฏขึ้นที่ใจจนปรากฏขึ้นที่ใจท่านถึงบอกให้เชื่อก็ต้องพยายามกันนะทั้งพระทั้งโยมทั้งชีภาคการขยันหมั่นเพียร ทั้งภายนอกทั้งภายในท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารรอบรู้ในดวงวิญญาณในกายของเรารอบรู้ในโลกธรรม ในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยว กายของเราทำหน้าที่อย่างไรทวารทั้งหกทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณในกายทำหน้าที่อย่างไร ทำไมท่านถึงบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ทำไมว่าการเกิดของวิญญาณนั้น ทำให้เกิดทิฏฐิเกิดมานะเกิดอัตตาตัวตนวิญญาณของเราก็ยังเป็นธาตุของกิเลสต่อ เราต้องพยายามค้นคว้า ทำความเข้าใจถอนรากถอนโคนของการเกิดของความหลงให้ได้ ได้บังไม่ได้บังก็พยายามทำ พังเผลอเราเริ่มขึ้นมาใหม่ล้มแล้วลุกขึ้นมาแก้ไขใหม่ปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา สักวันหนึ่งเราก็คงจะเดินถึงจุดหมายปลายทางกันไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็ว ก็ต้องพยายามกันวันนี้ใจของเราเป็นอย่างไรเราก็พยายามปรับสภาพใจของเราลักษณะของสติเป็นอย่างนี้ลักษณะของใจเป็นอย่างนี้ ลักษณะของอาการของความคิดอารมณ์เป็นอย่างนี้ ทำงานไปดูใจไปแก้ไขไปได้ทั้งภายนอกได้ทั้งภายใน ภายนอกเราไม่อยากจะได้ความสวยความงามเราก็ได้เราไม่อยากจะได้ร่มเงาเราก็ได้ ใครเข้ามาในป่าก็มีแต่ความสุขความร่มรื่นร่มเย็นความสะอาดความเป็นระเบียบ เราต้องพยายามดูแลช่วยกันรักษาอยู่ด้วยกันหลายคนหลายท่าน ถ้าไม่มีความรับผิดชอบนี่ก็ยิ่งเป็นปัญหามากเราพยายามมาแก้ปัญหาไม่ใช่ว่ามาสร้างปัญหา มาช่วยกันแก้ปัญหาแล้วก็พยายามอะไรที่จะนำความทุกข์นำความเดือดร้อนมาให้หมู่ให้คณะเราก็พยายามอย่าให้มีอย่าให้เกิด พยายามแก้ไขไม่ใช่ว่าแบกปัญหาแล้วก็มาโยนปัญหาให้คนโน้นโยนปัญหาให้คนนี้อย่างนั้นใช้การไม่ได้ปัญหาของเราเราก็แก้แก้ทั้งภายในแก้ตั้งแต่ความคิดอารมณ์แล้วก็ล้นออกไปสู่สมมุติสู่สังคมอะไรไม่ดีเราก็แก้ไขเสีย มันก็จะดีจากภายในส่งถึงภายนอกจากภายนอกส่งถึงภายใน เราก็จะอยู่กับบุญเพียงแค่การมีความเสียสละเล็กๆน้อยๆมันก็สะสมไปเรื่อยๆจนกว่ารู้จักปล่อยรู้จักวางอบรมใจของเราให้อยู่ในความบริสุทธิ์ได้นั่นแหละ สร้างความรู้สึกการหายใจเข้าออกให้เชื่อมโยงให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีดีกว่าไม่ได้ทำ กันไหว้พระพร้อมๆกันคอยไปสร้างสรรค์ต่อให้รู้ทุกอิริยาบถนะ